เนี่ยครับพี่ มันอยู่เนี่ย มันไม่ขึ้นมันคอเลยมันอยู่ท้ายกรงตลอดเลยนะอยู่ที่พื้นตลอดเลย นะฮะ แล้วพี่มันปีกมันก็กลางอย่างเงี้ย โอเคขึ้นข้างนอกนะ อ่าพี่เห็นตาที่แฉะไหมพี่เห็นไหมฮะ ดูรอบตาเห็นไหมจะเปิดดอกพี่เห็นปะ นั่นแหละฮะมันมีขี้ตาเห็นไหมเห็นปะเห็นปะอีกฝั่งนึง อ่าฮะ มันเหมือนร้อนในเป็นหวัดหรือเป็นเป็น มันป่วยจากภายในอ่ะพี่ ผมให้ยาแล้วล่ะครับเดี๋ยวต้องรอดูอาการอีกทีพี่เห็นปะดูของตาไหมมันจะไม่ปกติ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูกับนกปกติผมนะ ดูดูตาก่อนดิ ลงมาลงมา อ่าพี่ดูที่รอบตาเขาอะครับ อ่าแล้วพี่ ขนตาขนอะไรมันจะไม่ มันจะไม่เปียก เป็นดาวกระจายนะ ป่ะพี่มันจะเป็นอย่างนั้นนะ ขนตามันต้องแห้งเห็นไหม เห็นไหมขนตาแห้งเรียบไม่มีอะไร นะพี่ นี่อาการปกติ